วันนี้ผมอยู่ที่โชว์รูมนะครับโชว์รูมมาสด้ามาสด้าไอออโต้นะครับตัวแทนจำหน่ายรถยนต์มาสด้าอย่างเป็นทางการแต่เพียงผู้เดียวในจังหวัดนครสวรรค์วันนี้ใครที่ผ่านมาตรงบริเวณด้านหน้านะครับของโชว์รูมมาสด้าไอออโต้เนี่ยจะเห็นมีเต็นท์นะครับมีเต็นท์มีรถจอดอยู่นะครับบอกให้รู้เลยว่าวันนี้น่าจะมีงานอะไรสักอย่างหนึ่งที่มาสด้าไอออโต้เดี๋ยวเราเข้าไปในโชว์รูมกันนะครับไปดูซิว่าวันนี้มีงานอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับ เดินเข้ามานะครับเดินเข้ามาใกล้ๆเนี่ยจะเห็น นะครับจะเห็นลูกโป่งสีสันเลยสวยงามทีเดียวเดี๋ยวไปดูข้างในที่ว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อนุ่นค่ะ
ชื่อนุ่นเอ่อวันนี้มาด้าจัดงานอะไรอยู่ครับเนี่ย
เอ่อทดลองขับลุ้นรับทองค่ะพี่
ทดลองขับลุ้นรับทองนะครับเอ่อเป็นเงื่อนไขยังไงบ้างครับทดลองขับ
ใช่ค่ะ ก็ถ้าสมมติว่าลูกค้ามาปุ๊บก็เอาใบขับขี่มานะคะแล้วก็มีการลงทะเบียนก็โชคชั้นที่หนึ่งคือลุ้นรับหมอนสมายก่อนนะคะโชคชั้นใช่แล้วแล้วก็เอ่อโชคชั้นที่สองคือลงทะเบียนแล้วก็เขียนคูปองลุ้นรับทองหนึ่งอ่าสูงสุดหนึ่งบาท
รับหมอนสมาย ไปลงทะเบียนตรงไหนครับเนี่ย
ลงทะเบียนทางนี้ได้เลยค่ะเดี๋ยวเชิญพี่ทางนี้เลยค่ะ
ทางนี้เลยใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนอื่นขอใบขับขี่ถ่ายเอกสารนะคะ
นะครับ ก็คือเมื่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 อลูกค้าที่ walk in เข้ามา
ใช่ค่ะ
ก็จะมาลงทะเบียนตรงนี้นะครับมี
ลงทะเบียนใช่ค่ะ ลงทะเบียนจะมีสองส่วนคือลงทะเบียนหนึ่งลุ้นรับเอ่อทดลองขับลุ้นรับทองนะคะแล้วก็ลงทะเบียนลูกค้าเข้าร่วมงานค่ะ
ครับ ร่วมงาน
ใช่ ส่วนใบคูปองลุ้นรับทองจะเป็นแบบนี้ ก็คือกรอกรายละเอียดจะมีชื่อนามสกุล ชื่อเล่นที่อยู่ของลูกค้านะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้นะคะแล้วก็รุ่นรถที่ลูกค้าสนใจ
ครับ ครับ
จากนั้นพอเขียนรายละเอียดเสร็จปุ๊บพี่ก็มาหย่อนในกล่องนี้เลย
ก็มาหย่อนใส่ในกล่อง
อันนี้ ใช่ค่ะ แล้วก็จะเอ่อจับฉลากในวันพรุ่งนี้
ออนในวันพรุ่งนี้
ใช่ค่ะ
จับประมาณสักกี่โมงครับนุ่น
น่าจะเป็นช่วงห้าโมงเย็นนะคะ
ห้าโมงเย็นนะครับทีนี้พอหลังจากที่หย่อนหย่อนบัตรลงกล่องแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วขั้นตอนต่อไปลูกค้าจะไปไงไป test drive ก่อน
ใช่ค่ะ รถ test drive ก็คือจุดที่รถ test drive จอดจะเป็นด้านหน้าโชว์รูม ก็จะมีทั้งในส่วนของรถมาสด้าสองมาสด้าสามแล้วก็รถกระบะบีทีค่ะ
ก็ก็ บี ที ห้าสิบอย่างที่เราเห็นในโชว์รูมขนาดนี้เนี่ยมีรถอยู่สามคัน
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คืออ่าถ้าเป็นฝั่งขวามือทางนี้เลย
จะเริ่มต้นที่คันไหนก่อน
ตัวนี้นะคะจะเป็นมาสด้าสาม
มาด้าสาม
ค่ะมาสด้าสามก็จะมีเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก แล้วก็ สองจุดศูนย์
อย่างตัวที่จอดอยู่คันนี้เป็นเครื่องยนต์
เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก เอ่อ หนึ่งจุดหกค่ะ
หนึ่งจุดหก พันหกร้อยซีซี
ใช่ใช่ค่ะ เป็นรุ่นแฮชแบ็กก็คือ ห้า ประตูตัวสปอร์ตใช่ค่ะ
ห้าประตู นะครับ
ส่วนมาสด้าสามถ้าทดลองเอ่อทดลองขับตัวนี้ก็คือมีจะมีทั้งตัว พันหกร้อย และก็ สองพัน ให้ลูกค้าทดลองขับค่ะ แล้วก็ตัวนี้ถ้าสมมติจองลุ้นรับเอ่อรับทันทีก็คือทองคำหนักสูงสุดห้า ห้าบาท
ห้าบาท
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้ทองคำห้าบาทวันนี้จำได้ว่าราคาทองคำถ้าเป็นทองรูปพรรณเนี่ยจะอยู่
ค่ะ
สองหมื่นสองพัน ละ
ประมาณนั้นค่ะพี่ใช่
ประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับอ่ะมาคันนี้บ้าง
ส่วนตัวนี้จะเป็นน้องเล็กของเราก็คือจะเป็นตัวมาสด้าสอง
มาด้าสอง
ใช่มาสด้าสองก็จะมีให้เลือกสองแบบก็คือเป็นตัวซีดานก็คือสี่ประตู แล้วก็แฮชแบ็กห้าประตู เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า
เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้าพันห้าร้อยซีซี
ใช่หนึ่งใช่
แต่คันนี้ที่เป็นสี่ประตูเออเหลือ
อันนี้เป็นตัวห้าประตูค่ะใช่ค่ะ
ห้าประตู นะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นสีขาวหรือเปล่าเป็นเป็นเทรน
เอ่อมีทุกสีมีให้เลือกค่ะใช่ค่ะ
มีทุกสี
ก็คือถ้าเป็นมาสด้าสองจะมีทั้งหมดเจ็ดสี ใช่ค่ะ
นะครับ
ส่วนตัวนี้ถ้าสมมติลูกค้าจองแล้วออกรถก็คือรับทองคำสูงสุดสองบาท
รับทองคำสูงสุดสองบาท
ใช่ค่ะ
เอ่อกรณีทองคำเนี่ยเป็นการการที่เราจองปุ๊บก็จะได้เลยวันที่ออกรถหรือไงครับ
จองถูกต้องใช่ค่ะ รับวันที่เราออกรถค่ะ
วันออกรถ
ใช่ค่ะ
ถามนิดนึงทองนี่เป็นทองทองรูปพรรณหรือว่าเป็นทองทองคำแท่ง
ทองรูปพรรณค่ะ
ทองรูปพรรณ
ใช่ค่ะ
อ่ะมาถึงคันนี้
ส่วนตัวนี้เลยสุดหล่อของเราก็คือจะเป็น บี ที ห้าสิบ Pro ตัว Pro Series
แล้ว แล้วมันไม่ใช่โปรเฉยๆมันดูแล้วมันมีความแตกต่างจากรุ่นที่เราเคยเห็น
ตัวเดิมก็คือจะตกแต่งเพิ่มเติมให้สวยให้หล่อขึ้นจากเดิม
ที่ที่ที่แตกต่างมีอะไรบ้างครับ
ก็คือกระจังหน้าตัวใหม่ตัวนี้เป็นส
กระจังหน้า
สเกิร์ตหน้าด้วยตัวนี้นะคะแล้วก็ส่วนด้านข้างก็คือจะเป็นบันไดข้างที่เป็นตัวแบบสปอร์ต
อืมครับ มีบันไดข้างแล้วยังมีมีสติ๊กเกอร์ด้วย
เพิ่มขึ้นใช่ สติกเกอร์ใช่ค่ะลายสติกเกอร์
ที่บอกให้รู้ว่าเป็น Pro Series
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีตัวนี้เป็น styling bar
อืม
ทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น
ครับ
ค่ะ ส่วนกันชนหลังก็จะเป็นแบบนี้เลย เพิ่มเหมือนเป็นตัวสเกิร์ตขึ้นมา
ก็เรียกว่าลูกค้าถ้าออก บี ที ห้าสิบ Pro ตัว Pro Series ไปแทบว่าแทบจะไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มละเพราะว่าแต่งมาจากโรงงานให้เรียบร้อย
ค่ะ ถูกต้องค่ะมีให้พร้อมหมดใช่ค่ะ พร้อมกระบะ liner ด้านในที่มาจากโรงงานเลย
มีกระบะ liner ให้ด้วย
ใช่ค่ะ ก็คือจะเป็นตัวนี้
อืม
ส่วนตัวนี้ถ้าเป็นแคมเปญของตัว บี ที ห้าสิบ Pro ก็คือตอนนี้ลูกค้าจองและออกรถรับทองสูงสุดคือหนึ่งบาท
หนึ่งบาท
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าคุ้มนะครับสำหรับงานของ Mazda i-Auto จะมองไปเนี่ยก็จะมีของให้ทานด้วยตรงนู้นจะมีขนม
ใช่ค่ะ ใช่
นะครับมีขนมมีเครื่องดื่มหมอนที่เราเห็นกับกล่องที่เป็นแก้วน้ำนี่เป็นยังไงครับ
ก็จะเป็นหมอนของที่ระลึกที่ให้ลูกค้า ถ้าเป็นหมอนด้านนี้คือลูกค้าทดลองขับปุ๊บ รับทันทีเลยหมอนสมายนะคะ
ไม่ว่าจะขับรุ่นไหน
ใช่ค่ะ ทุกรุ่นได้หมดเลย
หลังจากที่ขับเสร็จแล้วก็มารับหมอน
ใช่ค่ะ
หมอนสมาย
ใช่ค่ะ
มีใครอยากได้ไหมครับหมอนแบบนี้น่ารักดีนะครับอยากได้ไม่ยากแค่มาลองขับ
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะเดี๋ยวน้องนุ่นจะพาไปดูอะไรต่อครับ
ส่วน
งานนี้เนี่ยมีเอ่อสองวันก็คือวันนี้กับพรุ่งนี้นะครับก็จะเริ่มกันตั้งแต่กี่โมง
พรุ่งนี้ใช่ค่ะ แปดโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นนะคะ
แปดโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็น
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยที่บอกว่าแจกรางวัลจับรางวัล
ถูกต้องค่ะรางวัลจะอยู่ด้านนี้
เป็นช่วง
ก็คือจะเป็นช่วงเย็นห้าโมงค่ะ
ห้าโมงเย็น
ขังโดยผู้บริหารจะเป็นผู้จับฉลากให้
เพราะนั้นถ้าใครที่มา test drive ในวันนี้
ค่ะ
แล้วก็วันพรุ่งนี้คือยี่สิบสาม ยี่สิบสี่
ใช่ค่ะ
ก็ต้องมาอีกทียี่สิบสี่
ก็คือถ้าได้ก็คือเราจะมีมีเอ่อเบอร์โทรศัพท์ลูกค้าที่ได้เราจะโทรติดต่อไปอยู่แล้วค่ะ
มาลุ้น อ๋อหรือไม่มาก็ได้แต่ว่าเราก็จะโทรแจ้งว่าได้ได้รางวัล
ใช่ ใช่ค่ะว่าได้ก็ให้มารับรางวัลที่นี่ใช่ค่ะ
ก็มารับรางวัลที่นี่เลยนี่แหละครับงานดีๆอีกงานหนึ่งที่อยากให้มาชมกันมาเที่ยวกันที่ มาสด้า ไอออโต้ ลุ้นทองคำนะครับได้ขับรถในรุ่นที่คุณสนใจไม่ว่าจะเป็น Mazda สอง Mazda สาม นี่จะเป็นกระบะ บี ที ห้าสิบ แล้วตอนนี้ก็มีตัวแต่งด้วย Pro Series
ถูกต้องค่ะ
นะครับเพราะนั้นสิ่งดีๆที่ มาสด้า ไอออโต้ มีให้กับลูกค้าผมเชื่อว่าคุณคงจะต้องสนใจอย่างแน่นอนนะครับก่อนจะจากกันไปเห็นบอกว่ามีของรางวัลที่จะมอบให้สำหรับ เพื่อนๆที่เข้ามาชมใน เฟซบุ๊กของ We Love Radio มีคำถามอะไรอยากจะถาม สำหรับ ผู้ที่เข้าชมใน Facebook ครับ
งั้นขอทิ้งท้ายคำถามไว้นะคะเมื่อกี้ตอนที่เราพาไปเดินดูรถแล้วค่ะ
ครับ
เราจะมีคำตอบอยู่ในนั้นอยู่แล้วว่ารถที่เราเปิดตัวในวันนี้ที่เป็นการเอ่อเป็นตัวพิเศษเนี่ยเป็น Mazda บี ที Pro เรียกว่ารุ่นอะไรคะ
คำตอบง่ายมากนะครับคำตอบง่ายมากแล้วก็ ถ้าใครตอบถูกก็มารับ Gift Voucher ได้ที่โชว์รูมมาสด้า
Mazda
ไอออโต้ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณน้องนุ่นนะครับที่ให้เกียรติมาพูดคุยแล้วก็พาเรา
i Auto ค่ะใช่ ค่ะ
เดินชมรอบๆงานด้วยขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ